อีดอกอร่อย อีช้างลากอร่อยมาก แบบโหประทับใจแล้วอะแค่เจอแบบ appetizer แบบนี้คือแบบนี้ละ อืมโอ้โห เทพมาก อีดอกทองเล่นใหญ่มากเกิดอะไรขึ้นอะ แรงมากอะ นะครับคืนนี้จะไป Finedining นะครับมิชลินสองดาว ก็แต่งตัวเรียบๆแฟนก็บอกว่าแค่นี้พอแล้วละเอสมันเยอะไปแล้วแต่ว่าไม่นะ more is more ขอใส่ดอกไม้สีชมพูอีกนิดนึง ให้เขารู้ว่าเป็นกันเลย นี่บรรยากาศของร้านอาหารนะครับ ค่อนข้างจะแบบ colorful มาก lighting ก็ดีสว่างมากเลยนะครับ ถ้ามาหน้าร้อนเขาจะมี terrace เอสมาเนี่ยอากาศมันไม่ค่อยดีนะ มันก็เลยแบบไม่มี seating outside แต่คือตอนนี้คืออากาศดีมากอ่ารีวิวต้องแต่จานเลยนะครับ ของยี่ห้อบอสซ่าครับ made in Italy แล้วก็อันนี้ก็น่ารักดีนะ แก้วน้ำเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ รีวิวแก้วไวน์ด้วยใช้แก้วไวน์ของ Riedel นะครับ เป็นแบรนด์ที่มาจากออสเตรีย What kind of wine you order?
Uh, it's Albillo grape from Madrid region.
Wow.
Very good.
But not cold at all. นี่นะครับ first starter นะครับ first course จะชื่อว่า Millennial Olive Tree นะครับ เขาบอกว่าให้เริ่มจากไอตัวที่เป็นตัวเนี้ยตัวอ่อน แล้วก็ให้กินทั้งคำเพราะมันจะมีเซอร์ไพรส์ข้างในนะครับ แล้วก็ตัวสีดำ แล้วก็อันสุดท้ายจำไม่ได้ว่าคืออะไรอ่านนะ ตัวนี้ก่อนเลยอันแรกนะครับ so bon appetit อันนี้ อืม คือ texture ข้างนอกอ่ะมันจะรสชาติเหมือนช็อกโกแลตขาว แต่ไม่มีรสหวาน แต่ข้างในก็คือจะมีความเปรี้ยว ความ olive oil ความมัน อันนี้ว้าว very wow factor เนาะ interesting ครับ อืม อีดอกอร่อย This one even better คือไอตัว liquid น้ำที่อยู่ข้างในอ่ะอร่อยมาก ไม่จกตา อร่อยก็บอกอร่อย ไม่อร่อยก็กูก็ด่านะคะ อีดอกทอง จ่ายเงิน อันที่สามอันนี้นะ อืม เหมือนเขาเอาตัวมะกอกอะมาหั่นๆแล้วทำเป็นสลัดอะอันนี้ก็ดีแต่ว่าสีดำอร่อยสุด
It's made uh, with beetroot
อืม
and manchego cheese, and it's frozen, okay? Because it's very soft. <laughs> This is our version of, of pizza.
And this one อื
It's made with meringue and truffle.
ม
This one is our version of boquerones con patata. It's a typical Spanish appetizer. In this case is uh, anchovies
อืม อืม
with potato and uh, ají
อืม
from Peru. This one is made with razor clam and,
Razor clam อืมโอเค
and uh, garlic sauce.
อืม
And this is our mixed salad and tuna.
โอเค gracias ลองไอตัวบีทรูทนี้ก่อนนะครับ หน้าตาเป็นไงสองดาวนะจ๊ะ ดอกอร่อยมาก คือกลิ่นบีทรูทตอนแรกมันตีเข้าจมูก I don't like the taste of the beetroot. However, when you chew it, the cream
And cheese.
and cheese is mixed perfect กับทรัฟเฟิลอย่างนี้ เฮ้ย มันกรอบๆด้วยอ่ะ <laughs> อีช้างลากอร่อยมาก Wow factor. It tastes like a pizza, but also the crispy of the meringue and sweet and also truffle คือมันดีมาก หน้าตาน่ารักเลยทีเดียว แล้วข้างในก็เป็นอย่างนี้ You know what is inside?
Potato.
Potato นะครับโหดีดีทุกอันอ่ะอร่อยมากคือประทับใจแล้วอะแค่เจอแบบ appetizer แบบนี้คือแบบอันนี้ละนะครับ เหมือนเป็นหอยหลอดปะ razor clam อืมนี่หอยเหมือนกินหอยลายผัดฉ่าแต่มันไม่เผ็ดแต่มันอร่อยมากเลยอะไม่รู้จะพูดไง อันสุดท้ายนะหน้าตาอย่างนี้ครับ คือเขาเสิร์ฟแบบอาหารแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นอาหาร local แหละ แต่ทำให้เป็นรูปแบบของ Finedining พวกเนี้ย พวก razor clam พวกแบบทูน่าอะไรพวกเนี้ยมันหาตามได้ร้านทาปาธรรมดาหมดเลยเนาะแต่เขามาแบบเพิ่มมูลค่าให้แบบรสชาติมัน complicated มากแล้วมันแบบ complex อร่อย เปรี้ยวหวานมันเค็มคือครบแบบดีงามมาก อันนี้อันสุดท้ายนะครับ อร่อยแต่เฉยๆ แต่ว่าหนึ่งสองสามสี่สี่อันแรกคือ wow factor หมด อันสุดท้ายไม่ wow เฉยๆ What you think? The last one is not wow factor นะ No.
Yeah, but it's more like um to finish it up.
uh, to clean the mouth, I mean. <laughs>
Okay.
What what is that again?
Fritter, or in Spain the name is buñuelo. It's made with br- bread. Okay, it's bread,
Ah, okay.
and it's liquid inside.
Okay, all right.
Okay, inside you have uh, pork,
Pork, okay.
and we recommend it in one bite.
One bite. This one too, right?
Yes, start with this.
Okay, all right. And then
And ca- and be careful because it's very hot.
Hot
Okay.
<laughs> okay.
and burn inside.
<laughs> So one bite.
Yes.
Okay, all right. Thank you. โดนผัวผัวด่าไปแล้วหนึ่งนะคะว่าให้ calm down ด้วยนะคะ behave ด้วยก็เข้าใจนะว่ามากินข้างนอก ลองลองอันนี้ก็ dumpling. Why you laughing at me? อืมอืมอืมอร่อยเค็มๆดี This one with pork ear, right? เขาบอกว่าข้างในเป็นหูหมูนะ เราไม่ชอบกินอะไรที่มันแปลกๆนะ แต่ก็ถ้าทำอย่างนี้มาเราก็ไม่เห็นไงก็กินได้ อร่อยดี เหมือนรสชาติพายอร่อยอร่อยแต่มันมีกลิ่นหูหมูอะไม่ไม่ชอบเฉยๆ pork pork ear smell <laughs> I don't like it. เรื่องเยอะแซน gazpacho แซนด์วิช gazpacho มันเป็น Spanish soup นะครับ เป็น cold soup แต่นี้มันเป็นเขาทำมาในรูปของแซนด์วิชก็ interesting ข้างนอกมันจะมีความกรอบๆนะ เรากินคำเดียวเลยนะ อย่างนี้ เย็น ว้าว at the end อะ
Mm.
ซุป gazpacho ปกติเขาจะเสิร์ฟเย็นใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยมันจะเสิร์ฟในรูปแบบของ icing ก็คือเป็นน้ำแข็งเลยเป็น frozen อะแล้วพอกัดทั้งคำอะมันจะมีความเป็นรสชาติ thank you ความเป็นรสชาติแบบเหมือนกินเมี่ยงคำอะเออ มันแบบ อื้อหือเปรี้ยงมาก ต่อไปนะครับ อันนี้เป็น green pea กับ egg yolk ก็ถั่วสีเขียวเนาะ แต่เราก็ egg yolk เขาบอกว่าให้ทำให้ไอ้ไข่แดงเนี้ยแตก แล้วก็กินผสมกันนะคะ เราจะชิมให้ดู หน้าตาประมาณนี้ อันนี้เฉยๆนะ เฉยๆ ไม่ไม่ได้ให้ความว้าวหรืออะไรสักทั้งสิ้นของเอ็ดนะ แต่แฟนบอกโอเค What you think? Okay or not okay?
Okay, but a little bit smoky.
อืม ฉันว่ามันไม่โอเคเฉยๆอะที่เชฟเขาเข้ามาคุยกับเอ็ดดี้ด้วยว่า โอเคไหมเอ็ดก็บอกโอเคค่ะ อร่อยทุกจานเลย แต่จานนี้ยังเฉยๆนะ
Some frappe and baby shrimps. Okay, recommend to eat.
โอ เค
Start with this, with the spoon maybe, and take off yours.
โอเค
And this uh, ice is
That's it.
เขาบอกว่าให้ mix ทุกอย่างด้วยกันเนาะแล้วก็กินในช้อนเดียว คาเวียร์มันก็จะเค็มๆนะ ประมาณนี้ เห็นไหม มันมันมีความเค็มมีความกุ้งอร่อยมากเลย คาเวียร์มันจะเค็มๆนะครับ เหมือนเขาไม่ได้ใส่เกลือเลยอ่ะอืม เป็นคาเวียร์ปังๆจานนี้อร่อยนะ มันมันเค็มๆ หวานๆ แต่เอสยังไม่ให้ wow factor ก็โอเคอยู่ อร่อย พอเริ่ม starter มาอร่อยหมดเลยอะพอหลังๆเริ่ม drop ละ ขอให้จานต่อไปจะอร่อย ไม่งั้นมันจะพังพินาศมาก ไม่ได้หมายความว่ารสชาติมันไม่อร่อยนะ แต่ว่ามันขึ้นอย่างเงี้ย แล้วมันลงนิดนึงอะไรเงี้ย มันควรจะแบบ เข้าใจปะเริ่มจากนี้นี่นี่นี่ขึ้นอ่ะ อืมมันคือหน่อไม้ฝรั่งสีขาว แล้วก็ Morel Mushroom Cream เอ็ดไม่รู้จักเห็ดประเภทเนี้ยตาน้องเขาจะเป็นอย่างนี้เนาะ ไม่เคยเห็นว่าไม่เคยกินเราจะชิมให้ดู ยุโรปมันจะเป็น asparagus season นะ ก็คือไอ้หน่อไม้ฝรั่งนี่แหละ อืม <laughs> อันนี้อร่อยดอก เป็นหน่อไม้ฝรั่งขาวที่ texture ทำได้อร่อยที่สุดที่เคยกินมาในชีวิต อร่อยมาก มีความถั่วอีเห็ดนี่ก็อร่อย ครีมแบบอร่อย หอมมันหวานหวานนิดๆ แล้วก็แบบบวกกับความความเฝื่อนของ white asparagus เข้ากันได้ดีมาก wow factor เนาะขนลุก หน้าตาดูธรรมดามากแต่กินรวมกันแล้วแบบอร่อยโคตรๆ thank you ชอบเครื่องเงินอย่างเงี้ย
Clam.
Cla- clams.
อ๋อโอเค
Clams with mayonnaise sauce, coffee, and lime.
Dos.
Meunière sauce แล้วก็อะไรนะ
Coffee.
Coffee Meunière what is Meunière <laughs> ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเป็นหอยดอก คนข้างๆเขาอื้ออื้อไปหลายรอบแล้วเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ ไอหอยที่แบบตัวแบบใหญ่มากเลยทำไมมันหน้าตามันไม่น่ากินเลย แต่ว่าลองดู หอมอะเหมือนกลิ่นเหมือนซอส bouillabaisse เลยอะพูดไม่ออกอร่อยมาก อันนี้ดีมาก แกงหอยที่อร่อยมากๆ แต่ว่าไม่เผ็ดอะ สุดยอดอันเนี้ยกลิ่นกาแฟนิดนึงอะแล้วมีผลไม้อะไรก็ไม่รู้สักอย่างอะเหมือนรสเหมือนมะเฟืองเลยอะมันไปตัดความเลี่ยนคือมันตัวจานนี้คือปังมาก complex ที่สุดแล้วที่กินมาในวันเนี้ย This is the best so far เนาะอายเขาถ้าอยู่บ้านก็คือจะเลียจาน นี่อยู่ข้างนอก ที่อยู่หมุนอย่างเงี้ยให้กลิ่นมันตีขึ้นมาแล้วกลิ่นมันจะแบบตีขึ้นมาเข้าจมูกแล้วอยู่ก็ดม อันนี้โซนะครับ Nantes style ก็คือเหมือนมันเป็นชื่อเมืองในฝรั่งเศสนะครับ เป็น butter sauce อืม
Fish texture is very good.
โอ้โห เทพมาก เทพมากพูดเลย ไม่เคยกินเนื้อปลาที่delicate ขนาดนี้มาก่อนดี อันนี้ดีมาก นี่ผัก กินปลานึ่งซีอิ๊วที่อร่อยอร่อยป่ะแต่เนื้อปลามันเทพมากอ่ะ มันเทพมากแล้วก็มีเห็ดหอม แล้วก็ซอส butter แทนที่จะเป็นซอสขิงๆแบบ soy sauce มันแบบดีงาม What do you think? Perfect. This one very wow. This one is sous vide อ่ะ because um it's very tender. Sous vide คือการทำให้สุกโดยใช้น้ำอุ่นนะครับ โดยใช้อุณหภูมิที่แบบว่า อุณหภูมิที่อุ่นคงที่แต่ว่าใช้เวลานานในการ cooking methodology ของฝรั่งเศส Modern cuisine.
And mustard. Enjoy.
Thank you. อันนี้คือ last course นะครับ เป็น Ang Angus rib แล้วก็ salsify ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็อะไรวะ paella sauce นะครับ paella sauce ทำมาจาก white wine แล้วก็ vinegar แล้วก็ shallot นี่มาก มันแบบ tender มากเนี่ยครับ
You don't like beef usually.
อีสัตว์ดอกทองอร่อยมาก very tender นี่เขาเอา red wine มา pairing กับไอตัว
Hmm.
rib ด้วยนะครับ อร่อยมาก
Too
เหมือนเนื้อที่มาจากส่วนซี่โครงขาวๆเนี่ย กินด้วยกันแล้วดีมาก อร่อยมาก
You usually don't like beef.
This is very good. นิ่มมันเปื่อยกำลังดีละลายในปากอะไรประมาณนี้ดอกทองเวอร์มา สงสัยต้องถวายตัวให้เชฟแล้วอะเชฟบอกกูไม่เอานะ จ่ายเงิน ชอบตรงเขามาเปลี่ยน napkin อันเนี้ยเป็นผืนที่สามแล้วนะ เปลี่ยนสามสี เก๋ดีชอบ dessert จานแรกจะเป็น passion fruit นะครับ หรือว่าเสาวรสแล้วก็มีผักชี แล้วก็มีมะพร้าว
Sesame, coriander.
อ่า แล้วก็มีงาเนาะหืม
Finish has a Thai taste.
ว้าว แฟนบอกรสชาติไทย เออ ไทยจริง มีความมะม่วง มีความแบบ อธิบายไม่ถูกว่ะ อร่อยอะเลิศอร่อย อร่อย อีดอกทองเล่นใหญ่มากเลยค่ะ อลังการงานสร้างนะคะ ไม่ใช่คนละ Oh my god
Fruit dessert.
ว้า ว
The name of this dessert is a circus cake.
Circus cake โอเค
Hmm? And you have uh, four options to choose.
โอเค
Uh, first one is a praline of peanuts
อือฮึ
and um, chocolate with milk.
โอเค
The second one is a toast milk with orange and white chocolate.
โอเค
This is a pineapple uh, mousse with yogurt.
อือฮึ
And the last one is the, the nose. <laughs> Is uh, three different chocolates, but inside have a pearl of uh, cream of almond.
อืม Which one you like the most?
For me, it's the pineapple.
อ่าโอเค โอเค I try the dessert wine นะครับ Moscatel กูจะเมาตายอยู่แล้วยังจะสั่งมาให้อีก บ้า อันนี้นะ ที่มากับรถเข็น Gracias ช็อกโกแลต Pineapple dessert wine จากมาลากา รสชาติมันจะหวานมากนะ Maybe you have to be careful, otherwise you will be on my camera. โห อร่อย
Different sweets.
Oh, thank you so much.
This one made with mango, black sesame, and passion fruit.
And what?
Passion, passion fruit.
Passion fruit. Okay, thank you.
Enjoy.
อันนี้นะครับที่เขาเอามาให้เอ็ดเนาะก็ Pineapple คือคนเสิร์ฟเขาบอกอันนี้อร่อยที่สุดแล้วมันจะมีสี่อย่าง เราเลือกได้สองอย่างก็ลองมาชิมกัน สับปะรด เดี๋ยวเอ็ดก็จะแชร์กับแฟนนี่แหละ <laughs> You have to try, very good. อร่อยมาก มีความเป็นดาร์กช็อกโกแลต มีความเป็นสับปะรด มีความเป็นดีอ่ะอีเหี้ยอร่อยมาก คือร้านเนี้ย Presentation ก็ดี อาหารก็อร่อย ราคาก็ reasonable อันนี้จานของแฟนเอ็ดนะครับ ที่เป็นช็อกโกแลต ที่มันจะถอดมาจากเมื่อกี้เห็นไหมที่มันเป็นตุ๊กตาเนาะเขาจะถอดจากตัวจมูกมันออกมานะครับ แล้วก็มาเสิร์ฟให้บนจาน creativity ให้สิบ
อืม
อื้อหือเบลเยียมช็อกโกแลต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แน่นอน อร่อยจนต้องขอร้องขอชีวิต มีอยู่จริง แล้วก็petit four ที่เขาให้มาอันสุดท้ายเนาะจำไม่ได้แล้วว่าคืออะไร อันแรก น่าเป็นถั่ว อันนี้ passion fruit เนาะ
อืม
Dessert wine มันจะเป็นแบบพวกม็อกเทลมันจะหวานๆเนาะเหมือนพวกแบบ Beerenauslese หรือว่าพวก Trockenbeerenauslese ที่เป็นของเยอรมัน หรือว่าพวก ice wine เนี่ยจะหวานๆมาก ดื่มแก้วสองแก้วก็เมาแล้วพวกนี้
This is a little copy of the menu.
Gracias.
De nada.
นี่ครับ เวลา you ไปกินร้านอาหารที่เป็นมิชลินร้านดีๆเงี้ยเขาจะให้เมนูมากลับบ้านเนาะก็ดีเพราะเอจะเก็บไว้ตลอดเก็บเก็บไว้เป็นเอาไปทำคอนเทนต์เนาะเวลาเขียนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะแคปชั่นข้างล่างเราจะรู้ว่าที่กินไปอ่ะคืออะไรบางที คือเราไปกินในหลายประเทศใช่ป่ะบางทีstaff เขาก็ไม่ได้แบบภาษาอังกฤษก็ไม่ใช่ native speaker ตัวเราเองก็ไม่ได้เป็น native speaker เนาะก็อะไรที่มันอยู่บน writing เงี้ยมัน confirm ได้ดีที่สุดก็จะเก็บไปเสมอ คือเขา pay attention to detail มากเนี่ยเขาปริ้นด้วยว่าไวน์ที่เราสั่งไปอ่ะมันคือไวน์อะไรเลิศให้ร้านนี้สามดาวยังให้เลย โอเคเลย ราคาก็ดีแล้วแต่ว่าเรื่องของ service เนี่ยว่าพนักงานเขาแปลกๆนิดนึง ก็แต่ว่ามันมีความเร่งรีบ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีมันมีเคอร์ฟิวด้วยไงในเมืองนี้มันมีเคอร์ฟิว at midnight เนาะเขาก็เลยต้องแบบอาจจะแบบเร่งนิดนึง กลับมาโรงแรมแล้วนะครับ ตามสภาพเมา อร่อยมาก good value for the money โอกาสได้มา Madrid หรือว่าอยู่ที่สเปน หรือว่าอยู่ที่ยุโรปอยู่แล้วอะและชอบแบบอะไรที่แบบ Finedining แนะนำก็ใครชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Eddy Voyage ดีดนิ้วไม่ดังแล้วอะเมาสามหกห้าด้วยนะคะเราเจอกัน ใครเข้ามาดูแล้วไม่กด sub ขอให้โสดตลอดชีวิตค่ะ